สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับของปี 2567 คิดว่าปีนี้ก็น่าจะคงทำพอดแคสต์ให้ความรู้ในประเด็นต่างๆกับท่านผู้ฟังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาประเด็นที่ได้มีโอกาสพูดคุยในช่วงปีใหม่นะครับ ก็เป็นโอกาสที่พบญาติเต็มไปหมดเลยก็จะมีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกันกับญาติผู้ใหญ่บางท่านนะฮะที่ เวลาเขาคุยกันนะเขาก็ถามว่าผมทำอาชีพอะไร ผมก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าเป็นที่ปรึกษาทางด้าน HR อะไรต่างๆก็ว่าไป สิ่งหนึ่งที่ผู้ใหญ่มักจะสอนเสมอก็คือเขาจะบอกผมว่าให้ อย่าลืมนะต้องทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับนะนายจะได้รักนายจะได้ชื่นชมนะครับแล้วก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำสอนแบบนี้ไหมฮะจงทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มี เรียกว่าประสิทธิภาพสูงนะครับ 16 เคล็ดลับอะไรต่างๆเนี่ยจะมี 1 เคล็ดลับเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้ว่าจงทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับ ถ้าท่านผู้ฟังได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มเนี่ยแน่นอนว่าต้องเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างล่ะไม่แน่ใจว่าท่านคิดยังไงกับประโยคนี้ ประโยคที่ว่าจงทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับนายเก่าเหมือนกันนะนี่เล่าประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนายเก่าของผมที่มีเรียกว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ย 3-4 ท่านเนี่ยนะครับเขามักจะพูดอยู่เสมอมาว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จในการทำงานก็คือการที่เรารู้สึกสนุกกับงาน แม้ว่างานนั้นจะยากหรือท้าทายตัวเรามากน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้สึกสนุกกับมันจะทำให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงานนั้นได้อย่างสบายๆพอฟังจบอย่างนี้แล้วท่านผู้ฟังคิดยังไงฮะ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเรารู้สึกสนุกรู้สึกรักรู้สึกชอบกับงานที่ทำ คือความรักความชอบงานมันไม่ได้แปลว่ามันต้อง 100% 24 ชั่วโมงมีความรู้สึกแบบนั้นอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราเครียดกับมันเราไม่สนุกกับมันบ้างเป็นบางเวลาเพราะว่ามันมีปัญหาตามมาเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมว่านั้นมันเป็นแค่ส่วนน้อยแต่ถ้าเวลาส่วนใหญ่ของเราในการลงมือทำงานของเราเนี่ยเรารู้สึกแฮปปี้กับมันเนี่ยผมว่าอันนั้นอ่ะมันจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นสังเกตว่าเวลาเราสนุกกับงานเนี่ยเราจะไม่มองไปที่ค่าตอบแทน นะว่าโอ้ยทำไมต้องทำขนาดนั้นขนาดนี้เงินเดือนก็ได้แค่นี้เรามักจะไม่ค่อยเทียบนะครับหรือไม่ว่าถ้าเราลองมาดูอีกมุมหนึ่งก็ได้พนักงานที่เป็นพวกกลุ่ม Talent เนี่ย จากประสบการณ์ผมนะครับ คนที่เป็น talent ตัวจริงๆ มักจะเป็นคนที่ทุ่มเททำงานมากเลยนะฮะ โดยที่ไม่คิดถึงเงินเดือนที่ได้รับ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจเงินเดือน เพียงแต่ว่าเวลาเขาตกลงรับเข้าทำงาน หรือว่าตกลงว่าจะทำงานให้กับองค์กรนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ นั่นแปลว่าเขาตกลงรับเงินเดือนที่มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ นั่นแปลว่าปัจจัยพื้นฐานเขาได้รับการตอบสนองไปละว่าในสิ่งเนี้ยที่เขาพอใจ หลังจากนั้นเวลาที่เขาทำงานเขาจะสนุกกับมัน ไม่ว่านายจะมอบหมายงานที่มากกว่า job description มากกว่าสโคปงานสักแค่ไหน พวกกลุ่ม Key Talent เนี่ยมักจะไม่เคยบ่นให้เราได้ยินว่าเงินเดือนแค่นี้จะใช้อะไรนักหนา เงินเดือนแค่นี้เนี่ยทำเกินกว่าเงินเดือนไปไม่รู้เท่าไหร่ละ กลุ่มที่มักจะบ่นสิ่งเหล่านี้ให้ฟังก็มักจะเป็นกลุ่มพนักงานที่แบบคือมัวแต่เทียบนะฮะว่าเนี่ยเงินเดือนก็แค่นี้ทำไมต้องทำมากกว่านั้น ผมถามนิดนึงนะฮะว่าเรารู้สึกเราเทียบแบบนั้นได้จริงหรือว่าเงินเดือนแบบนี้ควรจะทำแค่ไหน งานแค่นี้เงินเดือนควรแค่นี้มันเป็นสมการที่ทำให้เราสามารถเปรียบเทียบได้จริงๆหรือเปล่า ผมว่ามันเทียบไม่ได้นะฮะพวกนี้มันชั่งกันไม่ได้ เราใช้ความรู้สึกของเรามากกว่านะว่ามันไม่คุ้มเลยกับเงินเดือนมันเยอะแยะไปหมด แต่ทำไมคนที่เป็น Key Talent เขาไม่บ่นแบบนี้ล่ะ เพราะอะไร เพราะเขามองลึกไปกว่านั้นไงฮะ เขามีความรู้สึกว่าเขาสนุก เขามันกับมัน ต้องฝ่าฟัน ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เพราะอะไร เพราะความสำเร็จมันคือ motivation อย่างหนึ่ง มันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้คนเรารู้สึกว่าเราต้องทะลวงมันต่อไป เราต้องฝ่าฟันมันต่อไปนะครับ คนที่เขาคิดแบบเนี้ยก็คือทำงานมากกว่าเงินเดือนที่ได้รับเนี่ย ผมว่าในทางปฏิบัติยังพบว่ามีจริงอยู่ในแทบจะทุกองค์กร เราอาจจะเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้ละ แต่ว่ามีแน่ๆจากประสบการณ์ผมที่ไปเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ย มีนะฮะพนักงานหลายคนทีเดียวที่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างมากมาย โดยไม่สนว่าเงินเดือนจะได้เท่าไหร่ บางคนเนี่ยถึงกับยอมควักเงินตัวเองเพื่อทำงานบางอย่าง เพื่อทำให้เกิดความสำเร็จของงานบางอย่าง โดยไม่คิดจะเรียกคืนจากบริษัทเลยก็มี ด้วยเงินส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ บางครั้งก็ไม่ได้คิดมากอะไรนะฮะ ก็คือจ่ายออกไปควักออกไป บางคนก็เอาเงินตัวเองเลี้ยงลูกน้องเพื่อกระตุ้นผลงานอะไรต่างๆ ให้รางวัลไปซื้อของขวัญมาแจกโดยที่ไม่มาเบิกคืนจากบริษัทอะไรเงี้ยนะฮะ คนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่มีเรียกว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าคนอื่น แต่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะฮะท่านผู้ฟังสังเกตสิครับว่าคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงผลตอบแทนจากการทำงานเยอะนิดนึง แล้วก็มักจะคิดเสมอนะครับว่าถ้าฉันทุ่มเทมากมายขนาดนี้แล้ว ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับมา เงินเดือนแค่นี้เหรอ มันไม่คุ้มกันเลย เนี่ยคนก็มักจะคิดในมุมเนี่ยซึ่งผลจากการคิดแบบนี้คืออะไรฮะเราจะทำงานแค่รู้สึกว่าคุ้มกับที่เงินที่เราได้รับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถชั่งได้ไง เราก็คิดว่าแค่นี้คุ้มแหละ คือทำให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มันคุ้มกับเงินที่ได้รับคำถามก็คือถ้าทำแบบนี้แล้ว เราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเราจริงหรือเปล่า คนที่เป็นหัวหน้างานหรือคนที่เป็นนายคนเวลาเขาเห็นเขารู้นะฮะว่าลูกน้องคนไหนทำงานทุ่มเทจริงจังคนไหนมัวแต่คิดแต่เรื่องเงินไม่เน้นงานสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรายังทำงานแบบเรื่อยๆขอไปทีเอาความคุ้มค่าเงินเป็นหลักเราก็จะเติบโตแบบขอไปทีเหมือนกัน คนส่วนใหญ่ที่ทุ่มเททำงานด้วยความรักทำอย่างจริงจังจริงใจเอาผลงานเป็นที่ตั้งว่าจะต้องทำออกมาให้ดีที่สุดรวมถึงทำแล้วเรารู้สึก happy เพราะว่ามัน success เนี่ยนายก็จะส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้ามากขึ้นไปอีกเคสแบบนี้ผมว่าในปัจจุบันยังคงมีอยู่นะฮะ ดังนั้นถ้าเราลองมองคนที่ประสบความสำเร็จมองกว้างออกไปในโลกใบนี้ ผมเชื่อว่าแทบทุกคนถ้าลองศึกษาประวัติเขาดูก็ได้ ล้วนแล้วแต่ทุ่มเทชีวิตทุ่มเทเวลาในงานที่ตัวเองรักเพื่อให้ตนเองประสบความสำเร็จตามที่เขาตั้งใจเอาไว้นะฮะสิ่งที่เขาได้รับก็คือความสุขในการทำงานและความสุขนี้ก็จะส่งผลให้ได้รับค่าตอบแทนกลับมาที่คุ้มค่ามากคือเรายังไม่ได้คิดเรื่องค่าตอบแทนเราคิดถึงว่าจะทำไงให้มันสำเร็จความสำเร็จที่มันออกมาเนี่ยมันสะท้อนแล้วก็มันทำให้ค่าตอบแทนมันวกกลับมา หาเราได้ในที่สุดนะครับคือเราไม่คิดแต่ว่ามันมาเองถ้าเราทำได้เต็มที่กับมัน อย่างตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวผมก็ได้ จากที่ผมรู้จักกับวิทยากรเยอะนะฮะที่เป็นวิทยากรบรรยายต่างๆนานาเนี่ยในหลักสูตรต่างๆที่มีการ network กันลูกค้าติดต่อมาเราก็ติดต่อกันไปวิทยากรที่ผมรู้จักเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะมักจะเป็นวิทยากรที่ยินดีสอนด้วยความเต็มใจสอนด้วยความสุขที่จะได้สอนยินดีตอบคำถามที่เกินกว่าขอบเขตในการสอนโดยที่ไม่มาคุยเรื่องราคาว่าอันนี้ไม่อยู่ในขอบเขตนะถ้าจะต่ออีกหน่อยนึงผมจะคิดตังค์เพิ่มนะไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่กับวิทยากรในสิ่งที่ผมเจอมานะฮะในคนที่ผมเจอมาคือไม่ได้คิดเรื่องเงินอะคิดแต่เพียงว่าจะทำยังไงให้การสอนออกมาเนี่ยมันดีที่สุดและคนฟังได้รับความรู้กลับไปมากที่สุดเขาจะเตรียมการสอนอย่างดีทุกครั้งแม้ว่าจะเป็นหลักสูตรเดิมเขาก็จะมีตัวอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างคือไม่ได้พูดซ้ำแต่เรื่องเดิมๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มาต่อรองค่าตัวอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าเขามีความสุขที่จะได้สอนซึ่งด้วยความตั้งใจแบบนี้พอลูกค้าเห็นเข้าเขารู้สึกนะฮะว่าโอ้โหวิทยากรคนนี้เต็มจริงๆเขาก็บอกต่อเวลาเขามี network กันอยู่แล้วใน HR ในสมัยเนี้ยเขามีวิทยากรคนไหนแนะนำบ้างไหมครับเงี้ย HR เขาจะบอกต่อกันไปว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้ดิเขาสุดยอดนะเขาสอนโดยที่แบบไม่กักเลยให้เต็มที่แบบเนี้ยก็จะมีลูกค้าพอเจอเข้าด้วยผลงานที่เต็มที่แบบเนี้ยลูกค้าก็จะแนะนำต่อกันไปสุดท้ายปัจจัยเรื่องเงินมันก็จะมาตามมาเองอะถูกไหมฮะเคสแบบนี้ถ้าเรามองแต่คิดเรื่องเงินเนี่ยลองคิดดูสิฮะลูกค้าจะคุยยังไงวิทยากรคนนี้เหรอก็โอเคนะแต่ต้องระวังนะแกจะโอ้โห คิดยุบยิบยุบยิบนะเป็นเรื่องเงินเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายถ้าเราเอาเงินนำงานมันก็จะไม่ได้ออกมาอย่างที่เราต้องการหรอกครับ ผมก็เลยยังมองว่าคำสอนเนี้ยน่าจะยังพอยังใช้ได้อะก็คือจงทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับ ภาพนี้มันเป็นแค่เพียงเซนส์ของ feeling ของคำสอนของคนน่ะคงไม่ใช่แบบว่าเอามาชั่งกันเป็นน้ำหนักชั่งกันเป็นหน่วยว่าเงินได้รับเท่านี้หน่วย ต้องทำงานออกมาเป็นค่าเหนื่อยเท่านี้หน่วยเท่ากัน คงไม่ใช่ มันเป็นการสอนให้เรารู้สึกทุ่มเท ให้เรารู้จักที่จะขวนขวาย รู้จักที่จะรักกับงานที่ทำโดยไม่ต้องไปสนหรอกครับว่าเงินที่ได้มามันมากมันน้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายแน่นอนฮะในยุคนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าโอ้เอามาแค่นี้จะให้ทำเยอะแยะมันไม่ได้หรอก ส่วนใหญ่มันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกัน ในเมื่อเราได้รับค่าตอบแทนเราตกลงไปแล้วแบบนี้เราก็ต้องลุยกับมันให้เต็มที่ ประเด็นคำสอนมันอยู่ตรงนั้นนะว่าเราตกลงแล้วนะว่าเราจะทำนี้แล้วองค์กรก็ให้เงินเดือนเราตามที่เราขอนี่แหละ สุดท้ายทำไมเราถึงยังคงทำงานแบบเรื่อยๆเปื่อยๆเคสแบบนี้ผลงานออกมาความสำเร็จออกมามันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ